2 สัปดาห์เป็น1 ปีนะครับ และสองข้างบันไดจะมีเสาเต้นขึ้นมาเพื่อ ปักธงหรือครอบพื้น เวลาของอำเภอปักหมุดชัยนั่นเองครับนะครับ แต่บันไดนี้สร้างเลียนแบบนครวัดในเขมรนะครับ เป็นกองหินเลย กรมศิลปากรบูรณะขึ้นใหม่หมดเลยครับซิดนะฮะ แปลเป็นไทยคือ รื้อออกแล้วก็เรียงใหม่ให้ไปไว้ในยันแบบนั้น หรืออาจจะหมายถึง นครวัด จึงได้รับฉายานามว่าเป็น พีระมิดแห่งอีไปชายแดน 40 กิโลครับ ตีนเขานั้นเป็นอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ระยะทางเท่ากับพนมรุ้งไปพิมาย เป็นถนนโบราณที่ตัดตั้งแต่พิมายไปนะ8 9 10 กันยา อันนี้ขึ้นตรงนะครับและจะตกลงในวันที่หน้าฝน คือเดือนกันยา กับเดือนตุลา แล้วมีสิงคายอุบะทั้งสองด้าน นครชิคาโกที่อเมริกาครับ คนละ แต่ไม่รู้เป็นของที่ไหน แต่คนที่ไปท่านศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิษฐ์ดิษกุลนะครับ14ท่านทำหนังสือถึงผลเพราะอะไรรู้ไหม ให้เดา คาราบาวนั้นปลายแถว นำโดยสสพรเทพเตชะไพบูลย์และแฟนพี่กบอ่ะ โอแอดคาราบาวปี 31ครับ ในนามของอาจารย์หม่อม และติดปีเดียวกันในเดือนพฤศจิกายนมันแปลว่าผู้เคลื่อนไหวใต้น้ำ แต่คนทั่วไปเรียกสั้นๆว่านารายณ์บรรทมสินธุ์ แต่ตอนนี้เสียงพระพรหมหายไป ตรงเท้าพระนารายณ์มีรูปพระนางลักษมีเทวีคอยปฏิบัติอยู่ครับ ตอนนี้จะอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าปีไหนรำไม่ถูกจังหวะรำแบบเล่าร้อนแบบ rock and roll เมื่อไหร่นะกี่กร ขวามือโอรส ศิวะมีกี่กร เขาบอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งหายแบบนี้โจร VIP เอาไปยกไปเลย หายแบบนี้ ถ้าแบบเนี้ยช่างหลวงแกะ
นี่มันฟิล์มที่ขึ้นมา
ชีวิตขึ้นมาบนโลก ทานปุโรหิต ทำพิธีในการชนจะรับข้างนอกไม่มีสิทธิ์เข้ามาด้านในครับเรียกพิธีนี้ว่าเทวมนตรา เขาเชื่อว่า นะฮะ มีประตูเข้าทางเดียวคือตะวันออก ที่เหลือเป็นประตูหลอก นะฮะ
ทวารบาล
ไว้รอใหม่นะครับ ขอให้เราดูนะฮะ หินทุกก้อนที่ขนขึ้นมา ถ้ายังไม่โดนขา8 9 10 กันยาของทุกปี เรามองประตูเนี่ยครับ ความเชื่อของพราหมณ์ไม่ใช่ของพุทธนะฮะ มีเวลาถ่ายรูปสักหน่อยนะถ่ายมุมนู้นสวย
ครับ
เมื่อที่แล้วผมซื้อความสูงปราสาทกับซื้อลอตเตอรี่ไม่มี
ส่งไปทุกช่องเลยนะ